ขอนอบน้อมแด่ พระรัตนตรัย ถวายความเคารพพระราชวชรธรรมภานี เจ้าวาดวัดชลประทานรังสฤษดิ์ ประธานสงฆ์วัดปัญญานันทาราม พระอาจารย์มหาเฉลิมปิยทัสสีเจ้าวาดวัดปัญญานันทาราม พระเถรานุเถระ เพื่อนสหธรรมิกตลอดจนถึงสามเณรทุกๆรูป แล้วก็เจริญพรไปยังญาติโยมทุกๆท่านนะ ตอนนี้โยมก็นั่งกันตามสบายเอามือลงนะ เนื่องในวันคล้ายวันผู้ให้กำเนิด ถ้าโดยปกติแล้วถามว่าอาตมาอยากให้จัดงานวันนี้ไหม อาตมาก็บอกว่าไม่ แต่ว่า เนื่องจากภาระหน้าที่ที่รับผิดชอบอยู่ วันอย่างนี้ก็จำเป็นต้องเกิดขึ้น โดยเฉพาะวันผู้ให้กำเนิดของพระอาจารย์เจ้าอาวาส วันผู้ให้กำเนิดของ อาตมา ซึ่งเป็นตัวแทนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมพระราหุล ญาติโยมก็ได้จำได้บ้างนะ ว่าในวัน ปี11ในวัดปัญญานันทาราม นอกจากวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาแล้ว ยังมีวันอะไรบ้างที่เราจะต้องมารวมตัวกันระลึกถึงการทำกิจกรรม ร่วมกัน เพราะว่าวัดปัญญานันทารามนั้นบริหารวัดด้วยหลักของพุทธบริษัททั้งสี่ พระภิกษุ ภิกษุณีสามเณรอุบาสกอุบาสิกา องค์ประกอบของวัดปัญญานันทารามจึงสวยงามมาจนถึงทุกวันนี้ เพราะฉะนั้นเราเน้นการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน นั้นวันคล้ายวันผู้ให้กำเนิดของอาตมาซึ่งอาตมาก็ถือว่าอาตมาเป็นตัวแทนของโรงเรียนพระปริยัติธรรมก็แล้วกัน ถ้าพูดถึงในวัดปัญญานันทาราม โดยการแบ่งงานการบริหารคร่าวๆงานของปัญญาส่วนที่หนึ่งก็คืองานภาคส่วนของการเผยแผ่ การเผยแผ่ก็คือการอบรมนักเรียน ข้าราชการ แล้วก็คือประชาชนทั่วๆไปนั่นแหละ ส่วนงานส่วนที่สองของวัดปัญญาก็คืองานภาคของการศึกษา เรามีโรงเรียนพระปริยัติธรรมสอนพระภิกษุสามเณร มีสำนักศาสนศึกษา ที่สอนนักธรรมและบาลีในส่วนของพระภิกษุสามเณรแล้วก็ญาติโยมทั่วๆไป ในส่วนงานที่สามคืองานภาคของการเจริญภาวนา เพราะฉะนั้นวัดปัญญานันทารามถ้าเข้ามาโยมจะพบ3ส่วนคืองานเผยแผ่ งานการศึกษาแล้วก็งานของการเจริญภาวนาอันนี้โดยโครงสร้างหลักของวัดปัญญานันทาราม คราวนี้เนื่องจากวันนี้เป็นวันคล้ายวันผู้ให้กำเนิดของอาตมา วันนี้ก็มีโยมแม่นั่งอยู่ข้างท้ายนู่นโยมน้าอยู่นู่นนะโยมแม่อาตมาปีนี้ก็88แล้ว ส่วนอาตมาก็เข้ามา50แล้ว เกินครึ่งชีวิตไปแล้ว นั่นก็ถือว่าเกินครึ่งชีวิตไปแล้ว ถ้าพูดถึงวัย50ของอาตมาถ้าเป็น ชีวิตฆราวาสก็น่าจะอยู่ช่วงวัยใกล้เกษียณแล้วนะ วัยใกล้ที่จะต้องเลิกจากการประจำแล้ว แต่คราวนี้เนื่องจากมาอยู่ในสภาพของพระภิกษุ ยิ่งอายุมากเท่าไหร่ งานเราก็ยิ่งมากขึ้นตามตัวนะ ตรงข้ามกับเพศฆราวาสข้างนอก60เกษียณไม่รู้จะทำอะไรละ คือเราเป็นพระยิ่งอายุพรรษามากภาระงานก็ยิ่งมากขึ้นตามลำดับนะ เพราะนั้นมันก็สวนทางกับทางโลกข้างนอก คราวนี้เนื่องจากวันผู้ให้กำเนิดของอาตมาเนี่ยเท้าความนิดหนึ่ง ถ้าวันนี้อาตมาใช้ชีวิตเป็นฆราวาสอยู่เหมือนญาติโยมทั่วๆไป อาตมาว่าอาตมาในวันนี้คงจะเป็นผู้ที่ หาง่ายนะหาง่ายหมายถึงคุณสมบัติของอาตมาเนี่ยหาได้ง่าย แต่เนื่องจากอาตมาเป็นพระภิกษุอยู่คุณสมบัติอย่างนี้ก็เลยหาได้ยาก เขาก็เลยใช้งานกันเยอะหน่อย นะภาระงานก็เลยมีมากขึ้นเนื่องจากคุณสมบัติมันหายากนะ เพราะนั้นถ้าโยมคิดดูถ้าอาตมาเป็นฆราวาสเนี่ยแบบเนี้ยเจอเดินไปก็เจอตามถนนหมดนะ ถ้าคุณสมบัติด้านการศึกษานักธรรมชั้นเอกปริญญาธรรม7ประโยค จบปริญญาโทเนี่ยข้างนอกก็เดินกัน ชนกันจะตายอยู่แล้ว คราวนี้มาอยู่ในพุทธศาสนาในสภาพของพระภิกษุเนี่ย เดินให้ตายเลยจะแทบไม่มีชนกันเลยนะ เดินไปเท่าไหร่ก็ไม่ชนนะไม่ชนเลยนะเพราะนั้นคุณสมบัติอย่างนี้ก็เลยเหมาะกับการบวชแล้วอาตมาเนี่ย ต้องอยู่ในวัดไปตลอดนั่นแหละนะ เพราะนั้นถ้าจะคิดสึกก็สายไปแล้วนะเพราะนั้น เราก็อยู่อย่างนี้ต่อไป คราวนี้ที่อาตมาพูดอย่างนี้หมายถึงว่า กำลังจะบอกว่าจะอยู่ในสภาพไหนก็แล้วแต่เพศใดก็แล้วแต่วัยไหนก็แล้วแต่ สิ่งที่สำคัญก็คือการทำหน้าที่ วันนี้อาตมาเป็นพระภิกษุในพุทธศาสนามีพระอุปัชฌาย์เป็นผู้บวชให้นะ วันแรกที่บวชอุปัชฌาย์ก็ให้กรรมฐานมา ให้ปัญจ อัตตาจะปัญจกกรรมฐานกรรมฐานมีหนังเป็นที่ห้าตั้งแต่ตาขนเล็บฟันหนังเนี่ยเป็นต้นมา ให้พิจารณาว่าเป็นของปฏิกูล เพราะนั้นเราก็เหมือนกันที่นั่งอยู่ตรงนี้ อาตมากำลังจะบอกว่า ตั้งแต่ตอนเป็นเด็กเราก็ใช้ชื่อเด็กชายโตมาก็นายบวชเป็นพระก็พระภิกษุ สอบได้ก็เรียนธรรม3ประโยคก็เป็นพระมหา จนเปรียญ7ตอนนี้ก็ยังเป็นพระมหาเหมือนเดิมนะแล้วก็ยังเป็นพระมหาต่อไป เพราะเขาคงไม่ให้เลื่อนชั้นแล้วนะเราก็อยู่อย่างนี้ต่อไป อันนี้ก็ จะบอกว่าการเกิดแบบนี้เป็นการเกิดของ สิ่งที่ผู้อื่นให้เกิด แต่ที่อาตมากำลังจะพูดต่อไปนี้ก็คือ การเกิดขึ้น จากความรู้ความเข้าใจของเราเอง วันนี้อาตมาจะพูดสิ่งง่ายๆสัก 2-3 เรื่องด้วยกันนะ เรื่องง่ายๆที่เราทุกคนมองผ่านนะสิ่งที่อาตมาอยากจะพูดในวันนี้ก็คือเรื่องง่ายๆที่พวกเรามองผ่าน เพราะฉะนั้นในสังคมปัจจุบันยุคของความวุ่นวาย ยุคของความแข่งแย่งเนี่ย เราจะพบว่าการปลูกฝังในสังคมที่มันผิดเพี้ยนไป นะเขาก็จะปลูกฝัง ความเป็นที่หนึ่งนะปลูกฝังความเป็นที่หนึ่ง โยมใครแกล้งปิดใหม่หรือเปล่า พออาตมาจะพูดเรื่องง่ายๆเนี่ยปิดใหม่เลยนะ เพราะนั้นเอาไมค์อันใหม่มา เอาไมค์ที่มันดีกว่าอันนี้ เพราะนั้นเห็นไหมพออาตมาจะเริ่มเข้าเรื่องมันก็ ไมค์มันก็ดับ เอาเราปลูกฝังความเป็นที่หนึ่ง กันจนกลายเป็นความเคยชินความเป็นที่หนึ่ง จนกลายเป็นความเคยชิน ปลูกฝังกันตั้งแต่เด็กตัวเล็กตัวน้อยจนถึงผู้ใหญ่ นั้นการทะเลาะเบาะแว้งกันมันก็เกิดขึ้น แต่สิ่งที่อาตมาจะพูดฝากไปในวันนี้คือการ ปลูกฝังความเป็นที่รัก ปลูกฝังความเป็นที่รักให้เกิดขึ้นในตัวเราก็ต้องมาปลูกฝังความเป็นที่รักให้มันเกิดขึ้นนะตั้งแต่ใน เรื่องของบุตรหลานของเรา ก็เราต้องเปลี่ยนวัฒนธรรมกันใหม่เปลี่ยนวัฒนธรรมของความเป็นที่หนึ่ง เปลี่ยนเป็นความเป็นที่รักของคนรอบข้างกันบ้าง เพราะฉะนั้นโดยเฉพาะในยุคปัจจุบันที่ในยุคของโซเชียลรุนแรงเนี่ย นะเราลืมของความเป็นที่รัก ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่กับคนรอบข้างนั้นเราลืมไป นั่นเป็นสิ่งที่อาตมาต้องพูดวันนี้เราต้องเรียกร้องความเป็นที่รักกลับมา ต้องปลูกฝังความเป็นที่รักลงไปในเยาวชนในบุตรหลานเรารวมทั้งตัวเราด้วยเพราะนั้นเมื่อปลูกฝังความเป็นที่รักเรียบร้อยเราก็ จะเปลี่ยนวาสนาตัวเราได้นะ เมื่อปลูกฝังความเป็นที่รักให้เกิดขึ้นเรียบร้อยเราก็ จะเปลี่ยนวาสนาของเราได้ เพราะว่าคำว่าวาสนาในทางพระพุทธศาสนานั้นถ้าแปลตรงตัวก็คือความคุ้นชิน ความคุ้นชินคือวาสนา เพราะนั้นเราฝึกตัวเรามาอย่างไรมันก็เป็นอย่างนั้นอย่างเช่นตื่นเช้าขึ้นมา พับผ้าปูที่นอนเก็บที่นอนล้างหน้าแปรงอาบน้ำแปรงฟัน ถ้าเราฝึกอย่างนี้มาตั้งเด็กมันก็ยังต้องตื่นเช้ามาเก็บที่นอนพับผ้าปูที่นอนล้างหน้าแปรงฟันทุกวัน อันนี้มันคือความคุ้นชินที่เราต้องทำทุกวัน คราวนี้มาดูอันนี้ยกตัวอย่างเบื้องต้นคราวนี้มาดูพฤติกรรมเรา พฤติกรรมที่มันเป็นความคุ้นชินที่มันตอบโต้โดยอัตโนมัติที่เราไม่ได้ไปบังคับควบคุมมัน เรามีหรือยัง ไอ้พฤติกรรมฝ่ายบวกเนี่ยเรามีหรือยัง ตอนไอ้พฤติกรรมฝ่ายลบเนี่ยมันมีทุกคน พฤติกรรมฝ่ายลบมันมีทุกคน แล้วเราก็มาโทษว่า วาสนาไม่ดี ดวงไม่ดี แต่ว่าทั้งวาสนาทั้งดวงเราก็เปลี่ยนมันได้ นะด้วยการ ทำให้มันคุ้นชิน ในสิ่งที่มันเป็นบวก อาตมาก็เชื่อว่าปัญหาเนี่ย มันก็มีอยู่สองประเภทนะปัญหาที่มันแก้ได้ กับปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ ปัญหาที่แก้ไม่ได้เช่น การทะเลาะในครอบครัวพ่อแม่ทะเลาะกันทุกวัน ญาติพี่น้องทะเลาะกันทุกวันตื่นเช้ามาก็ฟังแต่เสียงด่ากันอันนี้มันเป็นปัญหาที่เราแก้ไม่ได้ ก็ปล่อยมันไป บางทีเราก็ต้องปล่อยในปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไป คราวนี้ปัญหาที่แก้ได้เช่น ในครอบครัวเรามีรายรับน้อย มีรายจ่ายมากเราก็รู้อยู่ว่าเราต้องขยันให้มันเพิ่มมากขึ้นทำงานเพิ่มให้มากขึ้นเพื่อให้มีรายรับมากขึ้นอันนี้มันเป็นปัญหาที่แก้ได้ เพราะนั้นปัญหาที่แก้ไม่ได้ก็ปล่อยมันไป ปัญหาที่แก้ได้เราก็ต้องหาวิธีแก้มัน เพราะนั้นมันก็มีอยู่แค่นี้แก้ได้แก้ไม่ได้ เราต้องการวาสนาแบบไหน เราก็ต้องฝึกมันแบบนั้น นั้นคนส่วนใหญ่จะ รอนะรอโชคชะตาอย่างเช่นรอเงิน 10,000 อย่างเงี้ย รอ 10,000 รอ 10,000 รอ 10,000 พอได้ 10,000 ไปใช้ไปกี่วัน นะ พอได้ไป 10,000 เนี่ยก็ควบคุมพฤติกรรมการใช้ไม่ได้อีก รู้อยู่ว่ารายรับสมมติรัฐบาลแจก 10,000 การบริหารจัดการ 10,000 นั้นมันจัดการอย่างไร ถามว่าเอาเรื่องง่ายๆที่มาจัดการตัวเราก่อนไหม ตั้งแต่ในเรื่องของอบายมุขอย่างเงี้ย ยังสูบบุหรี่อยู่ไหม ยังดื่มเหล้าอยู่ไหม การพนันยังมีอยู่ไหม พนันออนไลน์มีไหมเนี่ยก็ตัดมันทิ้งไปบ้างมันก็เหลือ แล้วที่สำคัญก็คือ เคยคิดจะหาอาชีพ ทำไหม ถ้าอาชีพไม่เกิดขึ้นเงิน 10,000 มันก็ไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรมันก็เท่าเดิม นะเพราะว่าในสังคมปัจจุบัน เรายิ่งทำงานเรายิ่งจนนะยิ่งทำงานยิ่งจน เนื่องจากค่าเงินมันลดลงนะ ค่าเงินมันลดลงเราก็ยิ่งทำงานก็ยิ่งจน ทำไปเท่าไหร่มันก็จนนะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่นอกเหนือจากการทำงานประจำ มันก็ต้องหา รายได้เสริมใช่ไหมหาทางออกที่มันมีรายได้เพิ่มขึ้น นะเพราะฉะนั้นสมัยนี้ถ้าทำงานประจำเงินมันก็ลดลงมันก็จะลงเรื่อยๆ ถ้าเราทำงานหน้าเดียว เพราะฉะนั้นเราก็ต้องทำงานหลายๆด้านนะเพราะฉะนั้นยุคปัจจุบันมันต้องทำงานรอบตัวนะ มีความรู้รอบตัว นะเพราะฉะนั้นเราต้องฝึกความเป็นที่รักให้มากนะเพราะฉะนั้นในปีนี้เนี่ยอาตมาก็บอกว่าปีนี้เป็นการฝึกกันแล้วกันนะ ฝึกความเป็นที่รักให้มันเกิดขึ้นแล้วเดี๋ยวปีหน้าเรามาเจอกันใหม่อาตมาก็จะถาม นะ ว่ามีเพื่อนเพิ่มขึ้นไหม หรือว่าเพื่อนทิ้งเราไปแล้ว มันต้องฝึกความเป็นที่รักก่อนนะ สังคมมันก็จะดีขึ้นถ้าความเป็นที่รัก เกิดขึ้นไม่ได้สังคมมันก็แย่ต่อไป และที่สำคัญสิ่งที่อาตมา ให้ สกรีนไว้ข้างกระบอกน้ำนะ คือกระบอกน้ำของอาตมาไม่ใช้ก็ไม่เป็นไรนะแต่ต้องโยมต้องอ่านก่อนนะ คือวันนี้ขอให้ได้อ่าน คือไม่ใช้หรือจะไปส่งต่อคนอื่นไม่เป็นไรแต่ สิ่งแรกได้ไปปุ๊บต้องอ่านข้อความข้างกระบอกน้ำก่อน โยมว่าตามอาตมากลัวโยมไม่อ่านอาตมาพาท่องตาม ถ้าอาตมาไม่พานำเนี่ยไม่นำก่อนโยมก็จะไม่อ่านนะ ว่าตามพร้อมกัน เรียนรู้ ในขณะที่คนอื่นกำลังเล่น ลงมือทำ ในขณะที่คนอื่นกำลังฝัน เรียนรู้ ในขณะที่คนอื่นกำลังเล่น ลงมือทำ ในขณะที่คนอื่นกำลังฝัน เรียนรู้ ในขณะที่คนอื่นกำลังเล่น ลงมือทำ ในขณะที่คนอื่นกำลังฝัน ว่าพร้อมกันอาตมาจะหยุดอยู่1 2 3เริ่ม
เรียนรู้ในขณะที่คนอื่นกำลังเล่น ลงมือทำในขณะที่คนอื่นกำลัง
3 รอบจบ
เรียนรู้ในขณะที่คนอื่นกำลังเล่น ลงมือทำในขณะที่คนอื่นกำลังฝัน เรียนรู้ในขณะที่คนอื่นกำลังเล่น ลงมือทำในขณะที่คนอื่นกำลังฝัน
เอาสาธุให้ตัวเองก่อนนะ ต่อมาก็จะจบลงสั้นๆเท่านี้ฝากการบ้านไว้ว่า ฝึกทำตัวให้เป็นที่รัก ของคนรอบข้างนะ ปีนี้ฝึกทำตัวให้เป็นที่รักของคนรอบข้างแล้วปีหน้าเราค่อยพบกันใหม่ นะเจริญพร